คนทำไมปรบมือข้าง
เอ้ยไอ้เหี้ยแทนที่กูจะใส่เนี่ยไอ้เหี้ย
ว่าใจเธอนั้น
กูจะซีไม่ทันละเหี้ยรู้ตัวอีก
<laughs> ยิงครับยิงครับยิง
ไปหันหน้ามึงเนี่ย
ไม่ออกครับ
โอ้ยบ้านเรา
ใส่แว่นไม่ออกครับ
เดี๋ยว
ดูตัวเรา
อ่ะ
มากไป
<laughs> การซ่อมรถเกี่ยวครับโอ้โหเจ้าช้างไวไฟนะครับตอนนี้ ไม่ใช่เจ้าช้างไวไฟ เจ้าช้าง เจ้าพลังแห่งโลก โลกเหนือโลกเหนือครับ ไม่ได้ครับ ออกไม่ได้ครับทำท่าเก่าครับ อาหาย ได้
แล้วต่อ
ช่างเรานี่มาจาก ภาคใต้ครับโรงงานใต้
เนี่ยแป๊บต่อก็ไม่มีคุย โหด
เอาถอดแว่นทำไมวะ
อ้าวนึกว่าจะให้กูใส่
อ๋อ
เดี๋ยว
ทุ่มเทครับ
เฮ้ยถ่ายรองเท้ากูให้กู
สิงโตเมสซินารี่ครับ
ถ่ายรองเท้ากูให้
โอ้ช่างใหญ่ครับเข็มทิศครับ
ปอมัดปอมัด
<laughs> อยากจนอนาถาที่ไหนดูหน้าตาครับ โอ้โหเข็มขัด สุดหรู
หาซื้อที่ไหนไม่ได้เข็มขัด
โอ้โห ตุ๊กตาเต็มรถเลยครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องชีวิตลูกทุ่ง เครื่องเสียงครับเครื่องเสียง โอ้โหน้ำมันเป็นตั้ง หลานครับหันหน้ามาครับ ดีมากครับ ออก
เสียดายจัง
โอ้โห ทีมเวิร์คครับทำงานดูทำงานกันเป็นทีมครับ
ทีมเหี้ยอะไรสัตว์
<laughs>
มึงก็ตั้งกล้องไว้ดิตั้งไว้บนกระติกเนี่ยแล้วมันก็มาช่วยกันจับ
ไม่ได้
เอ้าไม่ได้ออกครบปะ
ความคิด พอหยุดลงปั๊บหมุกหมับหนุบหนับ
ไปใหญ่เลยใช่ไหม
หากบ่ได้ไปดู
เอาหนูอมคุย <laughs> มิวสิกก็มี
ไอ้หนูอมคุณ
จะให้ช่างใหญ่ ออกหมดแล้วครับตอนนี้ ถึงขั้นตอนสำคัญครับเอาริมออกครับ ริม โอเค จากการครับเป้งเข้าให้
มาต่อของเรา
เอาเพื่อมึงบ้าง ได้โอ้ได้
พี่จ้าจ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้พาหนูไปด้วย ไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เลวเกินไปพี่ก็หวย
ถลอกครับสีลอก
เมืองเรื่องอลานคงจะเที่ยวไม่มาน
กูจะเมาให้คานหนัก
หากบ่ได้ไปดู นะพ่อชอบครูให้หนู
อมคุย โอ้โหดูหน้าตาครับดูหน้า
เปิดคุยให้ดูและหนูจะเดินอมคุย
จะให้ช่างเขาเขียนคิ้วก่อนแล้วไปซื้อ
ตูดโด่งให้กูถีบซะสวย
พอแล้วเนาะหนังเรื่องนี้จบแล้วเนาะ
ถ้าพี่ไป